สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอลิสไปซื้อของมา ก็ได้อะโวคาโดมาหลายลูกเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมาทำนมอะโวคาโดนะคะ เพราะว่าคุณค่าทางโภชนาการและประโยชน์ของอะโวคาโดเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วยรักษาสมดุลน้ำในร่างกาย ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็มีไฟเบอร์สูงดีต่อระบบขับถ่าย มีกรด โอเลอิกนะคะ เป็นไขมันที่ทำให้สมองเนี่ยสั่งการให้เรารู้สึกอิ่ม มีกรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัวนะคะ เพื่อช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยลดไขมันในเลือด เพิ่มไขมันดีด้วย พร้อมทั้งยังมีวิตามิน A บำรุงสายตา มีวิตามิน B ป้องกันเหน็บชา มีวิตามิน C ป้องกันหวัด แล้วก็มีวิตามิน E ค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายของเรา โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูขั้นตอนการทำนมอะโวคาโดกัน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมของนมอะโวคาโดนะคะ จะมีแค่ สาม อย่างเท่านั้นค่ะ ก็คือลูกอะโวคาโดหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็นมอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เอลิสจะใช้นมพิตาชิโอนะคะ แบบไม่มีน้ำตาล สอง กล่องค่ะ ก็กล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ รวมเป็น สามร้อยหกสิบ มิลลิลิตรค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลหญ้าหวานลงไปเล็กน้อยค่ะ อะโวคาโดนะคะ เราจะเลือกใช้ผลสุกนะคะ วิธีที่เราจะดูผลสุกก็คือเราจะใช้การบีบนะคะ ถ้าเกิดว่าบีบไปแล้วนิ่มเนี่ยค่ะ ก็คือสุกรับประทานได้นะคะ แล้วก็ยิ่งเอามาทำนม เอ่อ อะโวคาโดแล้วด้วย ยิ่งสุกมากก็จะยิ่งอร่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่าอะโวคาโดนะคะ แล้วก็จะเอาเนื้อในผลของอะโวคาโดนะคะ ลงไปปั่นผสมกับนมพิตาชิโอที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ใส่หญ้าหวานลงไปเล็กน้อยค่ะ นะคะ พอผ่าออกมาแล้วก็จะได้สองซีกแบบนี้ เราก็จะตักเอาเนื้อด้านในนะคะ ออกลงไปปั่นค่ะ จากนั้นก็ใส่นมพิตาชิโอลงไปเลยค่ะ สองกล่องเลยนะคะ ตามด้วยหญ้าหวานเล็กน้อยค่ะ ปั่นเสร็จเราก็จะมาแบ่งใส่ขวดนะคะ ก็จะได้สามขวด ขวดละหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรพอดีเลยค่ะ ปิดฝาเราก็จะแช่ไว้ในตู้เย็นได้ สองถึงสาม วันนะคะ ใช้ส่วนผสมแค่ สาม อย่าง ขั้นตอนการทำก็ง่ายแสนง่าย แถมได้สุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ